สวัสดีค่ะ
จุเรสู้บาทขมาชมัวเด็กชายวิทยวัฒน์ปัญญาเปรียวโมปีสเรนบาท
นั่น
ไปกลับเถอะ
อ๋ออันนี้ก็เรียกว่าภาษากัมพูชาใช่ไหมลูก
ครับเขมรสุรินทร์ครับ
อ่า
เขมรสุรินทร์
ครับ
อ๋อ
อ่าน้องชื่อน้องอะไรครับ
น้องแต้มครับ
มาจากจังหวัด
จังหวัดสุรินทร์ครับ
อ่าคือ
สุรินทร์
คุณพ่อคุณแม่เป็นคนสุรินทร์
แม่เป็นคนกัมพูชาครับพ่อเป็นคนไทย ผมเป็นลูกครึ่งครับพ่อเป็นคนไทยแม่เป็นคนกัมพูชาครับ อยู่บ้านพูดภาษาไทยกับกัมพูชาครับ แต่พูดไทยมากกว่าครับ บ้านนี้อยู่กันสี่คนครับมีพ่อมีแม่น้องแล้วก็ผมครับ พ่อทำงานรับจ้าง รับของเก่าแล้วก็ตัดไม้แล้วก็เปิดเครื่องเสียงครับ
อาชีพที่ผมกำลังทำเนี่ยครับก็ส่วนมากจะผมผมก็ฤดูกาลนี้ก็เป็นการ ไปรับเหมาตัดไม้ยูคาตามทุ่งนาที่เขา เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จดินมันพอเข้าได้ผมก็ไปหาเหมาตัดนะครับ ตัดมาก็ไปส่งโรงงานครับไปส่งโรงงานเขารับซื้อครับ ตาตันหนึ่งก็ประมาณเก้าร้อยห้าสิบบาทครับ บางชิ้นไม้มันก็ใหญ่เกินที่โรงงานเขาจะรับซื้อครับเอามาเลื่อยแปรรูปครับ เป็นไม้แผ่นกระดานทำแคร่ทำโต๊ะทำเตียงก็ได้ครับ ก็ทำเอาไว้ใช้ของตนเองบ้างแล้วก็มีใครมาเห็นถูกตาก็ผมก็ขายแบ่งขายครับบางครั้งก็ไปหารับซื้อของเก่าครับ ตามหมู่บ้านบางที่ก็วิ่งหาซื้อแต่ อีกบางที่ก็มีลูกค้าประจำครับเขาโทรมาก็ผมก็ไปรับถึงที่ครับ ก็เก็บสะสมไปก่อนให้มันได้หนึ่งเที่ยวก่อนและ พอได้เยอะๆค่อยขายทีทีเดียวให้มันได้เลยครับ เอาไปขายรวมๆแล้วเที่ยวหนึ่งประมาณห้าร้อยครับถ้ามีงานเครื่องเสียงมาผมก็รับงานเครื่องเสียงครับอย่างเช่นมี งานศพเข้ามาแล้วก็มีงานแต่งเข้ามาก็พอไปรับได้ ครับ นานๆมีงานครั้งหนึ่งครับ
เปิดเครื่องเสียงได้คืนละหนึ่งพันแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปเปิดแล้วครับเพราะว่ามีเครื่องเสียงอื่นเขามาเปิดแทนแล้วครับ รายได้ก็หลักๆก็ สี่พัน ครับถ้าบางเดือนก็ไม่ค่อยถึงครับ
อืม
ครับ
กู้ยืมอะไรบ้างไหมลูก
ครับ
ก็ไปยืม ไปยืมกองทุนหมู่บ้านครับ ไปกู้มา ห้าพันบาท
อืม
ห้าพันบาท กู้มาใช้กินใช้อะไรกันเนี้ยเหรอลูกเหรอ
ครับ จ่ายค่าไฟด้วย แล้วก็ซื้อกับข้าวมากินด้วย
อืม
แล้วเอาเงินที่ไหนไปซื้อข้าวอะครับเพราะว่าถ้าทางถ้าสมมุติอย่างนั้นมันมันไม่พอเอาเงินที่ไหนไปซื้อข้าวอะครับ
มีนาทำไว้กินเองครับ
ไว้ทำไว้
อืม สำหรับกินในครอบครัว
กินอย่างเดียว
ครับ ไว้กินอย่างเดียว
ไม่ขายเหรอครับ
ถ้าบางทีจำเป็นต้องมีต้องใช้เงินก็ขายครับ
อืม
อืมแล้วส่วนตัวเราล่ะฮะได้เงินไปโรงเรียนวันละเท่าไหร่
วันละสิบบาทครับ
สิบบาท
สิบบาท
ครับ
ใช้อะไรบ้างครับ
เออ
ซื้อขนมตอนตอนเที่ยงแล้วก็เหลือห้าบาทก็ไปหยอดกระปุกออมสินครับ
โอ
โอ้โห
้ เก่งจังเลย
แล้วแล้วข้าวลูก
ข้าวโรงเรียนให้ฟรีครับ
อ่า
ให้กินฟรี
ตั้งใจจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรลูก
เอาไว้ไปเรียนตอนโต เพราะว่าจะได้เป็นครูครับ ผมอยากเป็นครู
อ๋อ ตอนนี้เรียนเป็นไงบ้างลูก
เกรดเฉลี่ย
ได้ สามจุดหกสี่ ครับ
โอ้โห ไม่เบาไม่เบา นี่แสดงว่าเรียนรักษาระดับแบบนี้มาตลอดเลยหรือเปล่าลูก
ครับ
สามทุกปีเลย
ครับ
อืม แล้ววันนี้มานี่หนูจะมาโชว์ความสามารถเรื่องอะไรลูก
ปั้นดินน้ำมันนูนสูงครับ
อ๋อ ชอบงานปั้นเหรอครับ
ครับ
ปั้นมาตั้งแต่กี่ขวบลูก
ปั้นตอนป สี่ ครับ ตอนครูมา ครูก็สอนให้
เหรอ
ครับ
เคยไปปั้นแข่งไปประกวดอะไรอย่างงี้บ้างไหมลูก
เคยครับ
ไปแข่งที่ไหนที่เราภูมิใจที่สุดเลย
ที่ระดับภาคได้เหรียญทองครับ
โอ้โห
โอ้โห
ขอบคุณครับ
แล้วตอนนั้นปั้นปั้นรูปอะไรฮะ
วิถีไทยครับ เป็นวิถีไทย
วิถีไทยมาเป็นเรื่องราวเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ที่ไทย
ครับ
อ๋อ
อืม
ไปเป็นทีม
ครับ อืม
อ๋อ เป็นทีมใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
แล้วความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
ขอทุนไปซ่อมแซมบ้านครับ
อืม ตอนนี้ปัจจุบันเป็นไงบ้างลูกบ้าน
หลังคารั่วตรงที่ผมนอนครับ
อืม
อย่างนี้ฝนตกหนักๆทำไงอ่ะ
ก็หาอะไรไปบิดปิดเอาครับ
อืม โอเค อ่ะ มา เรามาดูฝีมือสิ
ครับ
อ่า
ต้องขอชมฝีมือหน่อยนะแต้ม
ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับแต้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เด็กคนนี้ทักษะฝีมือเขาเนี่ยถ้าคณะกรรมการยังไม่เห็น ผมพูดล่วงหน้าเลยครับ เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา เดี๋ยวท่านคณะกรรมการครับ ผมนี่อยากให้ท่านได้ชมจริงๆ ฝีมือเขานี่แบบ
เหรอ
สุดครับ ทีมงานครับ ภารกิจมาครับ ทางคณะกรรมการครับน้องแต้มเนี่ยรู้ตัวว่ารักศิลปะตั้งแต่อนุบาลครับแต่เพิ่งจะมาเรียนงานปั้นประมาณสักหนึ่งปีครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะให้น้องสาธิตด้วยการปั้นอะไรสักอย่างหนึ่งแต้มลูก
ครับ
เดี๋ยวเราลองปั้นดูให้กรรมการทายว่าเราปั้นอะไรนะ
ครับ
แต้มพร้อมนะลูก
พร้อมครับ
เชิญเลยครับ
โอ้โห
นี่คือดินอะไรครับ
ดูธรรมะทแมงนะ
ดินน้ำมันครับ
เดี๋ยวดินน้ำมันนะ อันนี้คือต้องนวดให้เขาต้องนุ่มก่อนเนาะ
ครับ
เดาไหมครับกรรมการเดาไหมครับ
จระเข้
ไม่ใช่ครับ
มะเขือยาว
อ่า มีลุ้นพี่มะเขือยาวมีลุ้น
มันไม่ มันมีครีบอะคุณ
ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน
โอ้
มีหนวด
ปลาดุก
ท่านคณะกรรมการครับสิ่งที่น้องทำนี่คือทำแบบเร็วนะครับทำแบบคร่าวจะไม่ละเอียดนัก
อ่า
นี่คือทำให้ดูคร่าวๆว่าทักษะงานปั้นของเขาเป็นยังไงครับ
ปลาคาร์ฟเหรอปลาดุกเหรอ
ถ้ามีหนวดอะปลาดุก
เนอะ
เออหรือปลาคาร์ฟ
อ่ามีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
โอ้ยถ้าคีบอย่างนี้แสดงปลาคาร์ฟ
เสร็จแล้วครับ
หันให้กรรมการดูลูก
อ่า
และนี่ก็คือ มะเขือยาวครับ
ครับ
เดี๋ยวให้เกียรติน้องด้วยค่ะ
ปลาช่อนครับ
นะไงอะ
ทางคณะกรรมการครับนี่ยังไม่ใช่ภารกิจครับ เพราะถ้าเป็นภารกิจเนี่ยต้องมีสิ่งนี้ครับทีมงานครับมาครับ
โอ้โห
ฮะ
และนี่คือสิ่งที่เราจะท้าทายครับ เมื่อสักครู่ที่น้องปั้นพวกเราจับเวลาไว้ใช่ไหมครับเท่าไหร่ครับ สามนาทีสามสิบเอ็ดวินาทีครับ สำหรับภารกิจนี้ปิดตาครับ เราขอท้าทายน้องแต้มทำให้ได้ภายในเวลา สามนาทีสามสิบวินาทีครับ
คือ
เดี๋ยวนะครับ
เร็วขึ้นวิหนึ่ง
อุ้ยแต่แต่มันปิดตานะมัน
เอ่ออันนี้ปิดตานะ
ใช่ครับ
มันต้องขยายสิคะ
ปิดตาเราถึงลดให้วินาทีหนึ่งไงครับ
มันอื้อหือตรรกะอะไรของเขานะฮึ
ครับแหม
<laughs> แต้มลูก
ครับ
สามนาทีครึ่ง
ครับ
ปลาช่อนนะลูก
ครับ
ไหวไหมครับ
ไหวครับ
สู้ไหมลูก
สู้ครับ
สู้เพื่อใครลูก
เพื่อพ่อแม่ครับ
ขอบคุณมากครับ แต้มเตรียมตัวนะครับลองเอามือคลำๆก่อนว่าสิ่งที่เราต้องการอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ
ครับ
แต้มพร้อมนะลูก
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ ตอนนี้ดินยังแข็งอยู่ครับต้องนวดครับ ลักษณะภารกิจแบบนี้คือต้องเป็นทักษะที่ใช้ความคุ้นชินนะครับ นี่คือใช้ประสาทสัมผัสจากมือเท่านั้นนะครับเพราะว่าตาเขาไม่เห็นครับตอนนี้น้องแต้มกำลังปิดตานะครับ เพื่อปั้นปลาช่อนครับ แต่ตอนนี้กำลัง มีเส้นขอบตรงปากด้วยครับ เดี๋ยวเขาต้องทำเส้นเล็กๆครับ ตอนนี้เวลาเหลือไม่ถึงสองนาทีนะครับ
ความยากมันอยู่ตอนทำเกล็ดอะ
แล้วก็ กำลังจะทำลวดลายครับทำเกล็ดครับ นี่ทำครีบอยู่นะครับตอนนี้ทำครีบอยู่
โอ
ช่ว้งนี้เป็นเกล็ดครับ
โอ้ยเหลือนาทีเดียว
ประมาณหนึ่งนาทีครับ ตอนนี้คือครีบนะครับ นี่คือส่วนครีบครับ แล้วก็ทำลายที่ครีบครับ แล้วก็จะให้ จะกำลังจะทำตาครับ เวลาเหลือลูก เวลาเหลือประมาณสามสิบวินาทีครับ
เสร็จแล้วครับ
เวลาหยุดนะครับแต้มลูกเหลือเวลายี่สิบเอ็ดวินาทีนะครับพี่ซุปว่าตรงหางยังไม่สวยลูกพร้อมนะเตรียมตัวนะ
ครับ
เวลาไปต่อครับดูหางหน่อยครับ อ่า ถ้าพอใจแล้วบอกนะ สิบวิลูก แปด เจ็ด
เสร็จแล้วครับ
เอาละครับเสร็จแล้วครับ ท่านผู้การครับ
ครับ
เวลาเหลือหกวิครับ และนี่คือผลงานแบบที่ปิดตาปั้นครับแต้มลูก เปิดผ้าปิดตาให้นะครับ
เฮ้ยได้อยู่นะ
วางเทียบให้กรรมการดูลูก และนี่คือ ผลงานของน้องแต้มนะ
ไม่ต่างเลย
อืม
ครับท่านคณะกรรมการครับผ่านไหมครับ
โอ้โฮ
ผ่านครับ
ผ่านครับค่ะ
ครับ
ท่านคณะกรรมการครับเราได้เห็นการปั้นผลงานแบบเร็วมาก เรามีตัวอย่างผลงานที่น้องใช้เวลาปั้นประมาณหนึ่งชั่วโมงมาดูกันว่าผลงานของน้องแต้มจะเป็นอย่างไรนะครับทีมงานเก็บตรงนี้ก่อนครับ ท่านคณะกรรมการครับและนี่คือตัวอย่างผลงานที่แต้มใช้เวลาปั้นประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
ครับ
โอ้
โอ้
โฮ
เฮ้ย ชั่วโมงเดียวเองเหรอ
ครับ
โอ้โฮ
ตายแล้ว
รายละเอียด
นี่คือผลงานหนึ่งชั่วโมงนะครับเรามีผลงานที่ใช้เวลาปั้นสองและสามชั่วโมงมาให้ชมเลยครับทีมงานครับเชิญครับ มีงานสองชิ้นนะครับเราดูชิ้นนี้ก่อนครับ
กี่ชั่วโมงนะฮะ
ชิ้นนี้ใช้เวลาปั้นสองชั่วโมงครับ
โอ้โฮ
ขอบคุณครับ
แต้มอธิบายหน่อยครับ ทำไมถึงปั้นงานชิ้นนี้ลูก
เพราะว่าเป็น สมัยแต่ก่อนเขาใช้ควายไปไถนาครับ
ครับ
ว้ายสวยจังเลย
ตรงไหนคือส่วนที่เราปั้นแล้วเราภูมิใจที่สุดลูก
ตรง ตัวควายนี่แหละครับ
เออ มันยากหรือง่ายยังไงครับ
อันนี้ก็ยากตรงหัวครับ เพราะว่ามันต้อง ใช้รายละเอียดตรงนี้ให้ ให้โค้งดีครับ
ครับ ชิ้นนี้คือสองชั่วโมงนะลูก
ครับ
และชิ้นนี้ใช้เวลาปั้นสามชั่วโมงครับ
ดีเทลละเอียดแท้
เออมันมีมิติออกมาเลยนะ
แต้มอธิบายครับภาพนี้ต้องการจะสื่ออะไรลูก
อันนี้คน นั่งบนเกวียนที่จะกำลังจะไปไถนาครับ นั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
ทั้งสองงานสะท้อนชีวิต
เฮ้ย ศิลปินว่ะ
ที่บ้านเราใช่ไหมลูก
ครับ
คือมองมุมนี้ลงมาก็จะมีความลึกครับ และโจทย์ที่รายการจะท้าทายแต้มในวันนี้นะครับเราจะท้าทายเขาสร้างสรรค์งานศิลปะโดยไม่จำกัดเวลาครับ
อืม
และเราได้มีการบันทึก
เตรียมอึ้งได้เลย
ไว้ล่วงหน้าแล้วทีมงานครับเก็บอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวเราไปอยู่ข้างพี่โก้ลูกไป
อืม
ครับ
ตื่นเต้นเลย
นี่มาใครหรอกแต่
มากับพ่อคุณครูและท่านผอครับ
ท่านคณะกรรมการครับเราไปดูการสร้างสรรค์ผลงานของน้องแต้มกันนะครับ ทีมงานครับขอชมภาพครับ และนี่คือดินที่เตรียมไว้นะครับ อุปกรณ์นี้จะเป็นเฟรมครับ เครื่องไม้เครื่องมือเต็มเลยนะแต้ม
ครับ
นี่เราทำอะไรลูก
ทำแผ่นไว้รองพื้นครับ
อ๋ออ๋อนี่คือส่วนด้านหลังที่เป็นพื้นเนาะ
ครับ
เราเพิ่มความเร็วของภาพนะครับ
อืมอุปกรณ์ดีว่ะ
ฐานนี่สำคัญยังไงลูก
ไว้รองให้ให้มันดินน้ำมันที่ใส่ข้างในให้แน่นครับ
อ๋อแล้วหั่นล่ะครับ
ทำใบไม้ครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อค่อยๆแปะเหรอ
ครับ
โอ้โห
อืม
นี่เริ่มมีมิติขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนนี้คืออะไรลูก
พญานาคครับ
โอ้มีพญานาคด้วยเนาะรู้สึกเครียดหรือมีความสุขเวลาทำงานลูก
ก็มีความสุขครับ
อืมแน่นอน
โอ้นี่มีส่วนส่วนหืน้าด้วยเนาะ
อ ม อืม
อันนี้คือเก็บรายละเอียดแล้วเนาะ
ครับ
ท่านคณะกรรมการครับ แต้มใช้เวลาในการสร้างสรรค์งานชิ้นนี้หกชั่วโมงครับ
อื้อฮือ
โอ้ ใช้ดินน้ำมันไปประมาณสี่สิบกิโลกรัมครับ
อืมโอ้โฮ
และผลงานที่น้องสร้างสรรค์ก็อยู่ตรงนี้แล้วครับทั้งสามท่านพร้อมนะครับ ทีมงานครับเชิญครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับโอ้โหงานละเอียดมากโอ้โห
สวยมากครู
นี่มันมาโอ้โหมิติมัน
สองมิติจริงๆ
เออ
แต่แต่ตรงตรงศาลาเหมือนเหมือนตรงโบสถ์อะเหมือนจะแบบ
อืมมันจะพุ่งมา
ลอยออกมาเลยอ่ะ
พุ่งลอยออกมา
พี่พี่ตุ๊กครับหนูถามน้องแต้มรู้จักการปั้นนี่มากี่ปีแล้วครับ
หนึ่งปีครับ
ปีเดียว
ปีเดียว
ครับ
นี่คือความรักที่เขามีในงานศิลปะครับ
โหลูกเอ้ย
ทางกรรมการครับ เดี๋ยวให้น้องอธิบาย แต้มลูกอธิบายความรู้สึกของศิลปินในการสร้างสรรค์งานชิ้นนี้นิดนึงครับ
ครับ ต้นโพให้ความร่มเย็น พระพุทธรูปเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พญานาคเป็นสัตว์ที่ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ และให้ความอุดมสมบูรณ์ ดอกบัวไว้นำไปบูชาครับ
งานชิ้นนี้แต้มตั้งชื่อว่า
เอกลักษณ์ไทยครับ
เอกลักษณ์ไทยจากน้องแต้มครับ
ขอบคุณครับ
เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นการปั้นดินน้ำมันของน้องแต้มในทุกขั้นตอน ทีมงานก็ได้บันทึกภาพตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายของผลงานชิ้นนี้ไว้ครับซึ่งการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ต้องใช้ความอดทนและความพยายามเป็นอย่างมาก ซึ่งน้องแต้มก็ใช้เวลาไปกว่า หก ชั่วโมงเต็ม จนได้ผลงานออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ทางคณะกรรมการครับ วันนี้เราได้รู้จักกับน้องแต้ม น้องแต้มเป็นเด็กที่ถ้าเราฟังเรื่องราวชีวิตของเขาครับ ก็มีเงื่อนไขอุปสรรคเยอะทีเดียวนะครับ แต่ที่บ้านข้อดีเหลือเกินเป็นครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็เป็นครอบครัวที่เป็นนักสู้ครับ ทั้งสามท่านครับ วันนี้ได้รู้จักกับน้องแต้ม รู้สึกยังไงบ้างครับ
แต้มโหงานนี่ไม่ธรรมดาเลยนะลูกนะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ครูอยากถ่ายทอดส่งไปให้กับแต้มนะเขาบอกว่าคนเราต้องมีสามความรู้
ครับ
ทักษะนะติดตัวต่อเติมเติบโตติดตัวคือถ้าเราอยากจะเป็นนักปั้นให้ดีหนูไปฝึกเรื่องของ anatomy คือเรื่องของโครงสร้างสัดส่วนมันจะเสริมหนูขึ้นไปอีกในอนาคตนี่คือติดตัวนะ
ครับ
ต่อเติมสิ่งที่หนูต้องไปต่อเติมคือเรื่องของ feeling และอารมณ์ของการนำเสนอมันจะทำให้ศิลปะของแต้มมีชีวิตขึ้นมาอีก
ครับ
และอันสุดท้ายคือเติบโตเติบโตคือทักษะที่จะทำให้สิ่งที่หนูมีอยู่ตอนนี้กระจายออกไปให้ได้มากที่สุดยังไงหนูจะเป็นครูศิลปะและเป็นศิลปินที่ยอดเยี่ยมด้วยครูเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ทางคณะกรรมการครับความฝันที่พาน้องแต้มมาซูเปอร์เท็นก็คือว่า หลังคาที่บ้านนะครับมันผุพังมันทรุดโทรมไปมากแล้วครับทุกวันนี้เจอแดดเจอฝนเนี่ยกันไม่ค่อยได้แล้วทีนี้สภาพหลังคาที่บ้านเป็นอย่างไรนะครับเรามีภาพมาให้ชมครับแต้มลูกยืนตรงนี้ครับ
ครับ
พี่พี่ทีมงานครับขอภาพด้วยครับ นี่คือนี่คือหลังคาบ้านใช่ไหมลูกทำไมถึงต้องมีอิฐอยู่ข้างบนนะลูก
ครับ สังกะสีมันหลุดจากตะปูครับ
อ๋อคือจำเป็นต้องทับไว้เพื่อให้เขามีน้ำหนักใช่ไหมลูกอ๋อ
ครับ
อ๋อนี่คือ
อืมมีฝน
ตรงที่ห้องนอนครับ
นี่คือรูรั่วใช่ไหมลูกเวลาที่ฝนตกมันมันสาดใส่อะไรลูก
มัน สาดใส่ที่นอนครับ
อ๋อ
อืม
จังหวะที่นอนเลยแสดงว่าถ้าตอนดึกนี่คือจะหลับไม่ค่อยดีเพราะว่าฝนมันสาดเข้ามาเนาะ
ครับ ครับ ครับ
โอ้
โอ้โห
นี่คือส่วนผนังนี่ลูก
ครับ
อ๋อ
ฝนสาดยังไงก็ต้องเข้า
โอ้โหนี่รูเยอะเลยเนาะมันมันผุพังนะ
ครับ
มันเป็นสนิมแล้วมันก็ผุพังนะครับ ทางคณะกรรมการครับสภาพบ้านเนี่ยมีส่วนที่ผุพังเยอะมากทั้งหลังคาแล้วก็ผนัง สิ่งที่เป็นความฝันของน้องแต้มก็คือว่าเขาอยากขอหลังคาใหม่ให้กับครอบครัวครับทั้งสามท่านครับ
พวกเราสามคนยินดีให้
ผ่าน
ผ่านครับ
ผ่าน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แต้มลูก พี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถของเรา
ดูหน้ายิ้ม
บอกเล่าเรื่องราวความอบอุ่นของครอบครัวเราแล้วก็ความฝันของเราให้ผู้ใหญ่
ดูหน้าให้ยิ้ม
King Power ทราบว่า
เก็บความสุขไว้ไม่อยู่
เราอยากได้หลังคาใหม่
ครับ
ผู้ใหญ่ King Power บอกว่าแค่หลังคาอย่างเดียวน่าจะไม่เหมาะ
ครับ
อยากให้ดูผนังให้ด้วยเพราะว่าผนังก็มีรู
ครับ
เราก็เลยปรึกษาคุณพ่อคุณพ่อก็ไปคุยกับช่างที่บ้าน
ครับ
คือผนังแล้วก็หลังคาด้วยเนี่ยครับงบประมาณ ก็คือ สองหมื่น บาท ทาง King Power บอกว่าไม่ใช่ปัญหาลูกจะเปลี่ยนผนังและหลังคาให้กับน้องแต้มครับ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
และ พอทราบเรื่องราวชีวิตของเราว่ามันจะมีบางจังหวะที่เรา คือเงินไม่พอแล้วก็ต้องไป เอาข้าวไปขายแล้วต้องไปหยิบยืมเงินคนอื่นเนี่ยทางผู้ใหญ่
ครับ
King Power ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอมอบเงินตั้งต้นให้ครอบครัวน้องแต้มด้วย
ครับ
อีก หนึ่งหมื่น บาท
ขอบคุณครับ
รวมวันนี้นะครับมอบให้ลูกจาก King Power สามหมื่น บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณครับ
ดีใจไหมลูก
ดีใจครับ
ภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจครับ
แต้มลูกทุกวันนี้ได้สตางค์ไปโรงเรียนวันละกี่บาท
วันละสิบบาทครับ
เหลือไหม
เหลือห้าบาทก็เอาไปฝากกระปุกออมสินครับ
ที่เราสะสมไว้เนี่ยเราเราสะสมเพื่ออะไรลูก
เพื่อเอาไว้ไปเรียนตอนโตด้วยครับ
นี่คือเราอยากเรียน
ครับ
เรียนเป็นอะไรนะลูก
เรียนเป็นครูสอนศิลปะครับ
นี่คือความมุ่งหวังเลยใช่ไหมลูก
ครับ
แต้มลูก ที่ King Power เนี่ยเขามีมูลนิธิชื่อวิชัยศรีวัฒนประภา
ครับ
เขาตามหาเด็กดี เด็กรักเรียน เด็กกตัญญูแต่อาจจะติดขัดขัดสนเรื่องของเศรษฐกิจในครอบครัว
ครับ
ทางผู้ใหญ่ King Power ฝากบอกว่า ตั้งแต่วันนี้นะลูก
ครับ
ป หก ม หนึ่ง ม สอง ม สาม ม สี่ ม ห้า ม หก
ครับ
และในวันที่ลูกตัดสินใจเรียนปริญญาตรี
ครับ
อยากเป็นครู อยากเป็นหมอ อยากเป็นสถาปนิก อยากเป็นอะไรก็ตามที ทางผู้ใหญ่ King Power และมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภา จะส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แต้ม เวลาที่เรานึกถึงอนาคตว่าเราอยากจะเป็นครูลูก มันเคยมีความกังวลใจไหมว่าเราอาจจะไม่ได้เรียน
กังวลครับว่าจะได้เรียนจบไหมครับ แล้วก็พ่อแม่จะส่งไหวไหม
แล้ววันนี้ทางมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภา รับดูแลอนาคตด้านการเรียนแล้วนะลูก รู้สึกยังไงครับ
ครับ รู้สึกดีใจครับ
อยากจะบอกความดีใจนี้กับใครที่สุดลูก
กับพ่อแม่ครับ
นี่ลูก อยากจะบอกอะไรกับพ่อกับแม่พูดผ่านกล้องนี้ได้เลยลูกเชิญครับ
พ่อครับ แม่ครับ ผมทำความฝันของผมได้เป็นจริงแล้วนะครับ ผมจะเรียนให้จบเป็นครูให้ได้ครับ ผมก็จะตั้งใจเรียน แล้วก็คอยดูแลพ่อแม่ตอนโตนะครับ รักพ่อนะรักแม่นะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี King Power และรายการ Super Ten ที่ให้ทุนมาต่อเติมบ้าน แล้วก็ทุนเรียนจนจบปริญญาตรี ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆลูกที่มาซูเปอร์เท็นนะครับ วันนี้พี่ซุปดีใจมากที่ได้รู้จักกับแต้มนะครับทุกครั้งที่เห็นเด็กเก่งบนเวทีซูเปอร์เท็นนะครับ
ครับ ครับ
ผมจะรู้สึกภูมิใจและมีความสุข และก็จะรู้สึกว่าประเทศของเรายังมีความหวัง เพราะมีเด็กดีๆแบบนี้ครับจำนวนมากที่เราไม่มีโอกาสได้เห็น และวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่พี่ซุปภูมิใจนะครับ ขอบคุณมากๆที่น้องแต้มมาซูเปอร์เท็นนะครับ อัจฉริยะพันจิ๋ว
ครับ
มือปั้นของเราจากจังหวัดสุรินทร์ครับ ขอบคุณมากครับลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
วิ่ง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 
ซูเปอร์เท็น ซีซั่นสี่ ทุกวันเสาร์ ห้าโมงเย็น